รู้จักผู้ปรุงรสชาติให้ อู๋ม่งต๊ะกลายเป็นนักแสดงที่รักของคนไทย สวัสดีครับอยู่กับช่อง TOUKEN SOGOOD กับผมมารุตนะครับ ก่อนที่เราจะไปทุบข่าวบันเทิงข่าวนี้ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเจาะรายละเอียดทุบข่าวข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ คุณจะรู้สึกแปลกๆบ้างไหมฮะ หากเสียงของโนบิตะ ที่คุณได้ยิน วันหนึ่งเกิดไม่ใช่เสียงของคุณศันสนีย์วัฒนานุกูล ที่คุณแสนจะคุ้นชินหู หรือคุณจะจินตนาการออกบ้างไหมครับว่า เสียงของใจแอนที่คุณได้ยิน จู่ๆเกิดไม่ใช่เสียงของ น้าต๋อยแซมเบ้หรือคุณนิรันดร์บุญยรัตพันธ์ขึ้นมา คราวนี้ลองจินตนาการกันใหม่ดูนะครับว่า หากคุณเห็นใบหน้าของนักแสดงตลกมากบุคลิกอย่างอู๋ม่งต๊ะลอยเด่นขึ้นมา เสียงที่คุณเคยได้ยินจนขำก๊ากลั่นโรงภาพยนตร์หรือหน้าจอโทรทัศน์ในสมัยก่อน หรือแม้กระทั่งตอนนี้คือเสียงแบบไหน ใช่เสียงแบบนี้ไหม ไปฟังคลิปครับ
แล้วรีบมานี่โอ้โหคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้วน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยกอดทีเจ้าทีวะ
นี่แหละฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะผมว่าผมรักเขานะ ผมไม่ชอบหรอก แต่ผมรักเขา ผมรักในการแสดงของเขา รวมทั้งการรับบทบาทในแต่ละบทบาทของเขา ผมรักเลยแหละ อันนี้เป็นคำพูดของคุณเกรียงศักดิ์เหรียญทองนะฮะนักพากย์และนักแสดงที่คุณ อาจรู้จักน้ำเสียงมากกว่าหน้าตาที่แท้จริงเสียอีกนะครับ อะไรคือที่มาที่ทำให้คุณอาเกรียงศักดิ์หลุดคำว่ารักให้กับนักแสดงที่เขาทำหน้าที่ไม่ต่างจากล่ามภาษาไทยส่วนตัวให้กับอู๋ม่งต๊ะมาเกือบตลอดชีวิตการแสดงเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามจากนักข่าวนะครับ ซึ่งอาก็ตอบว่าเกรียง เองพากย์ตัวนี้แล้วกัน มันเป็นตัวพระเอก มันเป็นตัวตามพระเอก มันจะเล่นออกขำๆ ตลกนิดๆ มันเป็นผู้ร้ายแนวๆ ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ ก็ลองดู เดี๋ยวลองฟังเสียงมันดู นี่คือโจทย์แรกที่ได้รับนะฮะ ซึ่งอาเกรียงศักดิ์ได้บอกไว้ หลังได้รับมอบหมายจากหัวหน้าทีมพากย์อินซี ให้เตรียมพากย์เสียงภาษาไทยให้กับนักแสดงฮ่องกง รายนี้นะฮะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง อู๋ม่งต๊ะเวลาพูดจาในหนังนี้เขาไม่ใช่คนพูดจานิ่มนวลนะครับ ออกจะแหบๆแห้งๆโฮกฮากหน่อยๆด้วยซ้ำไป คุณอาเกรียงศักดิ์ก็เสริมว่ารื้อฟื้นความหลังถึงวันแรกๆที่ได้เห็นหน้าและได้ยินเสียงของอู๋ม่งต๊ะ นักแสดงผู้ร่วงรับ เพื่อเตรียมการสำหรับการออกแบบเสียงให้กับนักแสดงมากฝีมือคนนี้ ซึ่งพี่หัวหน้าทีมงานพากย์อินทรีบอกกับผมเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองทำอย่างไรถึงได้เสียงที่คลิกกับการแสดงของอู๋ม่งต๊ะ ซึ่งอาก็ตอบว่าจริงๆแล้วอู๋ม่งต๊ะนี่มีหลายคนที่เคยพากย์เสียงมาก่อนหน้าผมแล้วนะครับแต่เมื่อก่อนที่ผมจะได้มีโอกาสในการพากย์เสียงของเขาแรกๆก็คิดกันว่าควรจะวางเสียงยังไงให้เสียงแบบนี้ดีไหมแต่กรณีของอู๋ม่งต๊ะมันจะจบลงตรงที่ผมสังเกตเห็นว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีรายละเอียดที่แสดงมาก หรือพูดง่ายๆก็คือมีลายเส้นประจำตัวนั่นเองนะฮะ ซึ่งนักข่าวก็ถามยิงคำถามต่อไปว่า จอมขโมยซีนภาพลักษณ์ที่เด่นชัดของตัวประกอบทองคำทุกๆครั้งที่อู๋ม่งต๊ะปรากฏตัวในแต่ละซีนไม่ว่าจะประกบคู่อยู่กับพระเอกหรือตัวร้าย จะมีหรือไม่มีบทพูดในซีนนั้นเขาก็จะเล่นแบบไม่มีการปล่อยให้ตัวเองตายคาจอแน่นอนนี่คือความพิเศษที่คุณอาเกรียงศักดิ์เห็นนั่นเองนะฮะซึ่งอู๋ม่งต๊ะนี่เขาฉลาดเล่นเขาจะไม่ออกเสียงแต่เขาจะแสดงกริยาเช่นเวลาพระเอกกำลังพูดจีบนางเอกเขาจะตอด เล่นส่งให้กับนักแสดงร่วมซีน หากลองมาสังเกตดูดีๆนะครับในหนังแต่ละเรื่องนี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่เคยหยุดดิ้น เวลาที่ปรากฏตัวเล่นหน้าเล่นตายักหน้างึกงึกงักงักแต่จะไม่มีเสียง เมื่อคุณอาเกรียงศักดิ์สังเกตเห็นจังหวะในการแสดงแบบนี้จึงค่อยๆหยอดมุกเสียง ประกอบต่างๆลงไปเสริมเพื่อให้ตัวละครที่อู๋ม่งต๊ะเล่นอยู่มีมิติตามการแสดงในซีนนั้นๆเช่นเสียงกระแอมดังๆบ้างเสียงอุทธรอีอะโอ อะไรไปตามเรื่องตามราวจนกระทั่งกลายเป็นเสน่ห์ที่สุดพิเศษให้กับนักแสดงประกอบอดทนแบบอู๋ม่งต๊ะไปโดยปริยายนั่นเองนะฮะโดยนักพากย์มากประสบการณ์มองว่า ตัวเองโชคดีที่สังเกตเห็นในจุดนี้และนำไปปรับใช้ในการพากย์เสียงให้กับอู๋ม่งต๊ะ มันจึงทำให้ตัวเองมีความรักในนักแสดงคนนี้มากกว่าคนอื่นๆที่เคยพากย์นั่นเอง รวมถึงมีความสุขในทุกๆ ครั้งที่ได้พากย์เสียงเป็นชายคนนี้ด้วยเหตุผลเหตุการณ์นี้นี่เองทุกๆตัวละครที่อู๋ม่งต๊ะแสดงจึงกลายเป็นตัวละครที่ไม่มีทางตายคาจอแน่นอน และบางครั้งมันอาจถึงขั้นขโมยซีนจากนักแสดงหลักบางคนไปได้เลยทีเดียวใน มุมมองของคุณอาเกรียงศักดิ์นะครับ พระเอกมันต้องพูดแบบนี้เดี๋ยวดูซิว่าอู๋ม่งต๊ะมันจะว่ายังไงวลีนี้คือวลีที่ผมมักจะได้ยินจากแฟนๆหนังจีนอยู่เสมอๆนะครับสุดยอดนักพากย์ของเมืองไทยได้กล่าวไว้นั่นเองนะฮะส่วนการแสดงของอู๋ม่งต๊ะในทัศนคติของคุณอาเกรียงศักดิ์เป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งคุณอาได้ตอบทิ้งไว้นะครับว่าแม้ว่าผมจะเคยพากย์เสียงตัวละครในภาพยนตร์หรือซีรีส์ต่างๆมาแล้วมากมายแต่เสียงตอบรับจากคนดูที่ให้ความชื่นชอบกับการพากย์ของผมที่สุดปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือตัวละครที่อู๋ม่งต๊ะแสดงซึ่งเพื่อนร่วมทีม พากย์เองก็มักจะพูดถึงอยู่เสมอว่าพี่เกียง พากย์เป็นคนนี้ดีว่ะชอบชอบ แต่หากถามผมว่าการแสดงของอู๋ม่งต๊ะนี่ตลกไหมเอาจริงๆเลยนะไม่ฮาเลยนะขอพูดแบบตรงๆนั่นเป็นเพราะมุกตลกต่างๆมันเป็นแบบมุกตลกในแบบฉบับที่คนจีนชอบ ฉะนั้นเมื่อนำมาฉายในเมืองไทยมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรุงรสเพื่อให้กับบริบท ที่เข้ากับคนไทยเข้าใจและน่าชื่นชอบนั่นเองนะฮะ ส่วนหน้าที่และการรับผิดชอบจะทำอย่างไรจึงจะให้คนดูหลงรักตัวละครที่พากย์ โดยปกติแล้วการพากย์เสียงของอู๋ม่งต๊ะหรือโดยทั่วไปจะต้องดูที่บุคลิกนะฮะและการแสดงของตัวละครเป็นหลักแต่สิ่งที่ห้ามมองข้ามอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะบรรดากลุ่มหนังตลกคือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้คนไทยเข้าใจว่านักแสดงคนนั้นกำลังพยายามสื่อสารอะไรอยู่เพราะสิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดก็คือในเมื่อพากย์เสียงให้คนไทยดูก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคนไทยชอบแบบไหนนะฮะ ซึ่งอาได้บอกว่ามีอยู่ซีนหนึ่งนะครับที่ผมจำได้แม้มันจะนานมากอู๋ม่งต๊ะแกเดินร้องเพลงภาษาจีนมาซึ่งมันยาวมากๆซึ่งหากคนจีนฟังก็คงขำแต่คนไทยคงไม่ขำ ผมเลยตัดสินใจร้องเพลงตังเกของคุณพงเทพกระโดดชำนาญที่ตอนนั้นกำลังดังมากใส่ลงไปแทนที่ร้องว่าอย่ามีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแตกประมาณนี้นะฮะปรากฏว่าคนไทยขำกันกริ้งโลงกันเลยทีเดียวและเป็นที่พูดถึงกันมากในช่วงนั้นเพราะผมไม่ได้ร้องเป็นจริงเป็นจังให้ไพเราะ แต่ต้องการสื่อถึงมุกที่อู๋ม่งต๊ะกำลังแสดงณเวลานั้นมากกว่าตอนนั้นเพื่อนๆนักพากย์ด้วยกันนะฮะฟังยังขำในขณะที่ตัวผมเองก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันนะว่าครับว่า นี่เราทำแบบนี้ออกไปได้ยังไงวะเนี่ยจากนั้นคุณอาเกรียงศักดิ์ก็ระเบิดเสียงหัวเราะด้วยความชื่นชอบนะฮะพอกล่าวไปแล้วก็ขำตัวเองนะฮะเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมคำนึงถึงเสมอก็คือบุคลิกของตัวละครที่ต้องใส่เสียงให้ตรงกับบุคลิกและการแสดงที่ดาราคนนั้นๆแสดงออกเพื่อสื่อสารให้คนดูรู้สึกหลงรักตัวละครตัวนั้น เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักพากย์ทุกคนต้องรับผิดชอบนะฮะ การสอดแทรกมุกตลกสำหรับอู๋ม่งต๊ะมันต้อง แล้วแต่จังหวะเพราะอู๋ม่งต๊ะมีความสามารถทางการแสดงที่หลากหลาย บทดราม่าเขาก็สามารถเล่นได้ดีมากๆเล่นเอาบางครั้งน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียว และหรือในช่วงเวลาหนึ่งเขาเล่นบทดราม่าเราจะไปใส่เสียงตลกกระโชกโฮกฮากไม่ได้ผมจะดูบริบทในการแสดงเป็นหลักไม่ใช่ว่าจะใส่เสียงเดียวเป็นหลักไปตลอดทั้งเรื่องและที่สำคัญการพากย์หนังมันจะต้องไม่มีการทับลายกันถ้าคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดมันจะฟังไม่รู้เรื่อง และที่สำคัญที่สุดการหยอดมุกในแต่ละครั้งมันจะต้องไม่ไปเกะกะบทสนทนาหลักอย่างเด็ดขาดนะฮะซึ่งคุณอาก็บทสรุปให้ว่าจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นเองนะฮะ ส่วนความทรงจำของคุณอาเกรียงศักดิ์ กับคนไทยคุณรู้ไหมฮะว่าในฮ่องกงอู๋ม่งต๊ะแกก็ดังในระดับหนึ่งแต่ในเมืองไทยเนี่ยอู๋ม่งต๊ะเขาดังมากกว่าในฮ่องกงอีกนะครับ ซึ่งคุณอาเกรียงศักดิ์เล่าด้วยน้ำเสียงเนิบนาบเมื่อถูกตั้งคำถามถึงความทรงจำที่มีต่อดาราผู้ร่วงรับคนนี้นะฮะ เพราะมันเคยมีเพื่อนในกองถ่ายหนังไทยเรื่องหนึ่งฮะที่ยกกองกันไปถ่ายที่ฮ่องกงแล้วได้มีโอกาสเจออู๋ม่งต๊ะ ซึ่งตอนนั้นผมพากย์เสียงของเขามาแล้วหลายเรื่อง เพื่อนคนนั้นบอกกับอู๋ม่งต๊ะไปว่าคุณรู้ไหมที่เมืองไทยนี่คุณดังมากๆเลยนะคนไทยชอบคุณมากๆปรากฏว่าอู๋ม่งต๊ะเกิดอาการงงๆประมาณว่าเป็นไปได้ยังไงเพื่อนคนนั้นเลยเล่าให้อู๋ม่งต๊ะฟังว่ามีนักพากย์คนหนึ่งสามารถพากย์เสียงให้กับตัวละครของคุณได้แบบฮาเอามากๆมีการเปลี่ยนบทสนทนาที่เป็นมุกต่างๆให้คนไทยเข้าใจได้แถมยังช่วยเก็บรายละเอียดในการแสดงของคุณได้ครบทุกเม็ดจนกระทั่งคุณกลายเป็นที่รู้จักในวงการเมืองไทยนั่นเองนะฮะ ซึ่งแล้วก็เคยได้มีโอกาสพบกับอู๋ม่งต๊ะตัวเป็นๆบ้างหรือไม่นะฮะซึ่งคุณอาก็บอกว่าไม่เคยนะแต่มีเฉียดอยู่ครั้งหนึ่งที่เกือบจะได้เจอตัวเขาเป็นๆตอนนั้นรู้สึกอู๋ม่งต๊ะจะมาเมืองไทยและมีรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งอยากเชิญให้ผมไปพบกับเขาในฐานะที่ให้เสียงพากย์กับเขามาเป็นเวลานานแต่พอดีผมคิวไม่ว่างเพราะติดถ่ายละครอยู่เราเลยคลาดกันไปซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะเห็นทางรายการโทรทัศน์รายการนั้นบอกว่าอู๋ม่งต๊ะอยากจะเจอผมอยู่เหมือนกันหลังได้ฟังคำบอกเล่าจากกองถ่ายหนังนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าหากมีโอกาสได้เจออู๋ม่งต๊ะคุณอาเกรียงศักดิ์อยากบอกอะไรเขาบ้างครับ นะซึ่งคุณอาก็บอกว่ายินดีที่ได้พบกันรู้จักคุณมานานแล้วแต่คิดไปคิดมาบางทีเขาอาจจะงงๆก็ได้นะหากได้ยินแบบนั้น แล้วในใจเขาก็คงคิดว่าเอ๊ะอะไรเงี้ยก่อนจะตบมุกตลกของตัวเองด้วยความชอบอกชอบใจนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสีสันนะครับเรื่องราวของนักแสดงผู้โด่งดังอู๋ม่งต๊ะกับคุณอาเกรียงศักดิ์นักพากย์ที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งฮะที่พากย์ให้อู๋ม่งต๊ะทำให้คนไทยรู้จักเขาคนนี้นะฮะซึ่งเป็นนักพากย์ของอินทรีและก็ทีมมากมายนะฮะใครที่เคยดูหนังท่านจะรู้จักคนนี้แน่นอนนะครับก็เป็นข่าวดีๆสำหรับวันนี้อีกข่าวหนึ่งนะฮะขอบคุณทุกท่านมากเลยครับสุดท้ายนี้ขอบคุณครับ